คุณหมอครับอยากให้สรุปสักนิดนึงว่าในช่วงอายุ0ถึง3ขวบเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับพัฒนาการของลูกในด้านไหนมากที่สุดครับ
ในช่วง 0 ถึง 1 ปีนะคะก็คือให้ไปโฟกัสเรื่องของทางร่างกาย
อือฮึ
การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ให้สังเกตว่าลูกจะนั่งได้หรือยังตอน 6 เดือน
อือฮึ
ปีหนึ่งเกาะยืนได้หรือยังประมาณขวบครึ่งจะต้องเริ่มพูดคำโดดได้สัก 1-2 คำ
ครับ อืม อือฮึ
ทำตามสั่งได้ ชี้บอกความต้องการได
เรียกป๊าป๊ามาม่าพ่อพ่อแม่แม่ได้
้ ป๊าป๊ามาม่าพ่อพ่อแม่แม่นี่เป็นคำแบบ basic ไป
ต้องได้นะ <laughs> ต้องได้
เป็น basic ก็จะไปไปมัมมัมป้าคำง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะขวบครึ่งก็ควรจะทำได้
อืมอืม ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วพอ2ถึง3ขวบก็จะโฟกัสเรื่องอารมณ์ เน้นสอนเรื่องอารมณ์ เน้นสอนเรื่องการสื่อสารบอกความต้องการ เน้นสอนเรื่องการรอคอย
ครับ
เพราะว่าพอ3ขวบขึ้นไปเราจะเริ่มแบบไปโรงเรียน ซึ่งตรงเนี้ย เขาก็จะเอาสิ่งที่เราสอนมานี่แหละ ไปส่งเสริมให้เขาเข้าโรงเรียนได้ smooth ขึ้น
อานะครับ
ค่ะ